อ่ะเรามาเริ่มเรียนกันใหม่เนาะวันนี้เราชื่อจะทบทวนทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำตัวเนาะแล้วก็เรื่องสัตว์ใช่ไหมที่เราเคยเรียนกันไปแล้ว จะเป็นการทบทวนก่อนที่เราจะเปิดเรียนกันเนาะอ่ะสำหรับอนุบาลหนึ่งสิ่งที่อยากเราคืออยากให้เด็กๆเนี่ยเริ่มจะพูดได้แล้วก็คือฉันชื่อนะอ่ะฉันชื่ออะไรใช่ไหมลูกฉันชื่อ เวลาเราพูดว่า สมมุติว่าเราชื่อชมพู่ใช่ไหมเราเราคือชื่อเราชื่อชมพู่เราชื่อก็จะบอกว่าวอเจี้ยว วอเจี้ยวชมพู่ วอเจี้ยวชมพู่ก็คือชื่อเราชื่อเนาะลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆลองพูดตามเรานะ
我叫ชมพู่ค่ะ
วอก็คือฉันใช่ไหมลูกวอก็คือฉัน เจี้ยวแปลว่าชื่อ เจี้ยวแปลว่าชื่อ เราก็จะบอกว่าวอเจี้ยวตามด้วยชื่อของเด็กๆนะลูก
ได้หาง
อ่ะพูดตามเราชื่อก่อนวอ
วอพูดสิลูก
วอ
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 我叫我叫คุณครูชมพู่
อ่า เจี้ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เจี้ยว
เดี๋ยว
แปลว่าชื่อนะวอเจี้ยว
我叫
สมมติว่า หนูชื่อออกัสอ่ะก็ก็บอกว่าวอเจี้ยวออกัส อย่างนี้เป็นต้นอ่ะทีนี้เราชื่ออยากให้แนะนำตัวเด็กๆลองเปิดไมค์นะคะ เปิดไมค์ทีละคนนะ อ่ะลองเปิดไมค์ก่อน
เดี่ยว
อ่ะ
ก็บอก
อ่ะเปิดไมค์อ่ะเปิดไมค์ทีนี้
อ่ะ พูดดังๆ
我叫
ไอ
我
อ่ะมีใครบ้าง
叫ฉันชื่อไออุ่น
วอเจี้ยวไออุ่นอย่าง
บอกเที่ยว
วอเจี้ยวไอ
ท้อฟ้า เดี๋ยว
我叫ทอฟ้า
อ่ะวอเจี้ยวทอฟ้าต่อไป
เก่ง
我叫น้ำมนต์
วอเจี้ยวน้ำมนต์อ่ะต่อไปใครยังไม่ได้พูดพูดเลยลูก
我叫
เจี้ยว หลิง ลิ
เจ้าปัญญา
我叫หลิง
อ่ะวอเจี้ยวเจี้ยวหญิง
บอกพูดสิ
อ่ะ
พูดแล้วพูด
我叫พงษ์พิพัฒน์
เจี้ยวหลิงหลิง
我叫เมษา
อ่ะวอเจี้ยวเมษา
我叫ข้าวตัง
วอเจี้ยวข้าวตังเก่งมากต่อไป
พัฒน์
จะพูด
ใครยังไม่ได้พูดพูดเลย วอเจี้ยวอะไรอีก
พูด
我叫你
ค่ะ
พงษ์พิพัฒน์
พี่พัดพี่
อ่ะโอเค โอเคเก่งมากเก่งมากเริ่มรู้แล้วนะว่าฉันชื่ออะไรแล้วก็จะพูดว่าหวอเจียวใช่ไหมลูกหวอเจียวอ่ะทีนี้ปิดไมค์ปิดไมค์ก่อนเนาะต่อไป ลืมหรือยังสัตว์เราซื้อเคยสอนไปแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะอ่ะ ต่อไปจะเป็นการบอกว่าฉันชอบสัตว์อะไรจำได้ไหม อ่ามาดู
นี้老师จะพานักเรียนทุกคนไปสวนสัตว์กันนะคะ
อ่าไปสวนสัตว์นะ
你们准备好了没有啊？嗯，那我们一起去吧。สัตว์มากมายที่เรามองเห็นอยู่นั้น ตัวใหญ่นั้นช้างที่เขาเรียกว่าตาเสี่ยง
อ่าช้าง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 เราจะพูดว่าต้าเสี่ยงนะลืมหรือยังช้างพูดว่าอะไรอันนี้เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราเลยเป็นสัตว์ประจำชาติไทยเลยนะลูกนะช้างเราจะพูดว่าต้าเสี่ยงต้าเสี่ยงต้าเสี่ยงอ่ะทีนี้พูดตามเราชื่อต้าเสี่ยงอ่ะเปิดไมค์พูดตามเราชื่อได้เลยต้าเสี่ยง
อ่ะพูด
อ่าเก่งมากต้าเสี่ยง
ตาเจียงดูสิตาเจียงตาเจียง
มาเจียง
ต้าเสี่ยงอ่ะอันนี้คือการทบทวนต้าเสี่ยงเดี๋ยวเราจะสอนพูดเป็นประโยคอ่ะต่อไปมาดูช้างก่อนไป
ตา
ทางเจีย
ตาเจียง
ตาเจียง
อ่ะต้าเสี่ยงก็คือช้างอ่าต้าเสี่ยงคือช้างทีนี้หลังชื่อจะสอนให้พูดเป็นประโยคบอกว่าฉันชอบช้างใช่ไหมลูกวอสีฮวนต้าเสี่ยงอย่างนี้เนาะเวลาเราบอกว่าฉันชอบช้างเราก็จะพูดว่าวออ่ะเด็กๆทำตามเราชื่อ
ทำ
วอ
วอทำ
วอแปลว่าฉันเดี๋ยวเราจะสอนพูดเป็นประโยคยาวอ่ะวอ
วอ
เที่ยวข้า
วอ
ว
อ่าไม่พูดวอเจียวแล้วลูกอันนี้จะเป็นการบอกว่าฉันชอบใช่ไหมฉันชอบอ่ะ
เออวอก่อนวอ
วอ
วอ
ต่อไปคำว่าชอบคำว่าชอบเราชื่อจะทำท่านี้อ่าท่านี้นะสีหวน
สี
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 หวน
ทำท่าด้วยวอวอสีหวน
วอสี
อ่ะสีหวนพูดตามสีหวน
พูดตามคุณครูหนุ่น
สีหวน
เสียมวน
สี
สี
หวน
นวล
สีหวน
สี
หวนอ่ะสีหวน
สีนวล
ใช่คำว่าสีหวนก็แปลว่าชอบใช่ไหมเหมือน I like จุดๆใช่ไหมลูกอ่ะวอ
นวล
ทำไมวอ
วอพูดตามครู
อ่ะทำมือทำมือเราชื่อทำมือข้างเดียว
ทำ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 
วอ
วอก่อน
วอ
วอ
ต่อไป สีหวนสาม
ทำอย่างนี้
อ่ะสีหวน
ทำเหมือนครูน่ะเห็นไหมนะครู
อ่ะ
สีหวน
ท่านี้คือคำว่าสีหวนนะ วอ
สีหวน ใช่
สีหวนวอสีหวน ต่อไปอ่ะสีหวนคือท่านี้นะลูกสีหวนอ่ะก็คือเราชอบเนาะต่อไปช้างเมื่อกี้พูดว่าไงช้างพูดว่าไงต้าอะไรลูก ต้าอะไรลูก ต้าเสี่ยง
ตาเสี่ยง
ตาเยี่ยน
อ่าเราเดี๋ยวเราจะลองพูดเป็นประโยคยาวๆวอสีหวนต้าเสี่ยง ฉันชอบช้างใช่ไหม
หัวตาเยี่ยน
อ่ะ อ่ะเด็กๆยืน เด็กๆยืนขึ้น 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 วันนี้อนุบาลหนึ่งจะต้องได้หนึ่งประโยค เราชื่อจะไม่แค่คำศัพท์นู่นนี่นั่นละ เราคือจะสอนเป็นประโยคเลย อ่ะ เด็กๆยืนขึ้น อ่ะ พร้อมนะ เดี๋ยวพูดตามเหล่าชื่อนะลูก อ่ะ ยืนขึ้นนะ
ทำอ่ะยืนขึ้นอะไรอุ่น
อ่ะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม วอ
วอทำทำวอพูดด้วย วอ
วอนี้ลูก วอ
เนี่ยทำอย่างนี้นี่นี่ทำอย่างนี้
อ่ะข้างเดียวก่อน
วอ
แล้วแล้วก้มหัวนิดนึง
ก้มหัวนิดนึงอ่ะก้มวอ
วอ วอ
วอ
อ่ะต่อไป สีหวน
สีหวนพูดดังๆสีหวน
สี หวน อ่ะ สีหวน
สีหวน
ต่อไป ช้าง ช้าง ช้างทำท่ายังไงช้าง ต้าเสี่ยง
ช้าง
ตาเยี่ยน
ตาเจียง
ต้าเสี่ยงทำท่ามีงวงช้าง ต้าเสี่ยง
ตาเจียง
เยี่ยน
อ่ะ ต้าเสี่ยง
ตาเจียงทำเหมือนคุณครู
ตาเยี่ยน
ต้าเสี่ยง
เที่ยง
งวงมันอยู่ตรงไหนอ่ะงวงอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ ต้าเสี่ยง ทีนี้
ตา
ทีนี้เราจะพูดเราพูดยาวๆนะสำหรับอนุบาลหนึ่งนะ ลองพูดยาวๆพร้อมเราซื้อ
ตาเจียง
พร้อมทำท่านะลูก อ่ะ
อ่าเดี๋ยวลองทำท่า
ยืนตรงก่อน
อ่ะยืนตรงก่อนลูก
ยืนตรงก่อนยืนตรงก่อน
ยืนเฉยๆไม่ต้องยืนเฉย
พร้อม หนึ่ง สอง สาม เริ่ม วอ
ๆวอทำวอ
อ่า
สีหว
สีหวนทำงี้ไอ้อุ่นสี
น สีหวนอ่ะสีหวนอ่ะนี่ก็ได้ง่ายๆสีหวน
สีหวน
ต้า เสี่ยง
ตาเจียง
ต้าเสี่ยง
งวงด้วย
ต้าเสี่ยงทำมวงต้าเสี่ยง
อาเที่ยงเออ
เสี่ยงเห็นไหมอ่ะ พอมีท่าเราเริ่มจำและพูดได้ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อย่างน้อยมันก็พูดได้ละเริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่ยืนตรง ยืนตรง พร้อม หนึ่ง สอง สาม เริ่ม วอ
อืมดูนู่น
ตาเสี่ยง ตาเสี่ยงแล้วลูกตาเสี่ยงแล้ว อ่าเห็นไหมเราเริ่มได้แล้วแปลว่าฉันชอบช้างขออีกหนึ่งรอบพร้อมเหล่าชื่ออีกหนึ่งรอบพร้อมเหล่าชื่อนะหนึ่งสองสามเริ่ม วอ สีหวน ตาเสี่ยง ตาเสี่ยงอ่าเห็นไหมได้แล้วได้แล้วฉันชอบช้างขออีกหนึ่งรอบพร้อมกันหนึ่งสองสามเริ่ม วอ สีหวน ตาเสี่ยง เห็นไหมอ่าเห็นไหมเราเริ่มได้แล้วโอเคเด็กๆชิงจั่วนั่งลงชิงจั่วเด็กๆชิงจั่วเด็กๆชิงจั่วอ่าเห็นไหมเห็นไหมลูกว่าเราเริ่มได้แล้วเราเริ่มแนะนำตัวได้แล้วนะฉันชื่ออะไรฉันชอบสัตว์อะไรเห็นไหมเราชื่อเริ่มให้เด็กๆพูดเป็นประโยคเนาะอ่ะเอาใหม่เริ่มจากวอเจี้ยวนะเริ่มจากฉันชื่อแล้วก็ฉันชอบใช่ไหมลูก ฉันชื่อฉันชื่ออ่ะเราชื่อเราชื่อเราชื่ออาจจะเร็วไปถ้าเร็วไปผู้ปกครองบอกเราชื่อได้เลยนะคะอ่ะเอาใหม่นะ เริ่มจากฉันชื่อ วอเจี้ยว พูดตามเราชื่อลูกอ่ะเปิดไมค์พูดตามเราชื่อได้เลย
อ่ะ
วอเจี้ยว
วอ
แล้วพูดชื่อ
คุณครูดู
พูดชื่อเด็กๆเลย
เยี่ยว
เจี้ยวหลิงหลิง
วอ
เยี่ยว
ดังๆ
ดังๆหัวเจี้ยวหลิงหลิง
อ่ะหัวเจี้ยวหลิงหลิงเห็นไหมหัวเจียวหลิงหลิงต่อมา อ่ะโอเค
เยี่ยวมาเยี่ยวมาแ
โอเคโอเคมีมีอะไรอีกหัวเจียวอะไรอีก
วอเจี้ยว
เจ้าฉันชื่อไออุ่น
หัวเจียวไออุ่นอย่างเดียวลูกหัวเจียวไออุ่น
เจี้ยวไออุ่น
อ่าต่อไปมีใครอีกยังไม่ได้พูดใครยังไม่ได้พูด
พิน
ปอเปียเปียพิน
หัวเจียวพิน
เอาพูดพินใหม่ค่ะหัวเจี้ยวพินพิน
วอเจี้ยวไออุ่น
我叫ไออุ่น
ไปดูค่ะพูดเร็วๆค่ะ
กิน อเปียตังเป็น
โอเค โอเคได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเราเริ่มได้แล้วหัวเจียวต่อไป วอสีหวน
วอ
วอสีหวนเริ่มวอสีหวนต้าเสี่ยง
วอ
ยืนขึ้นทีนี้ยืน
หวน
ขึ้นยืนขึ้นเด็กๆยืน
อายืนขึ้นยืนขึ้นคุณให้ยืนขึ้น วอสีหวนทำเหมือนคุณครู
อ่ะต้องมีท่านะต้องมีท่านะ
ต้องมีท่า
ใครไม่ยืนใครไม่ยืนอันนี้มีท่านะอ่ะอ่ะพร้อมนะฉันชอบช้างนะลูกวอสีหวนต้าเสี่ยงนะลูกนะอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามเริ่ม วอ
วอก่อน
สี
วอ
หว
วอสีหวนก่อน
น
我喜欢
ตาเซียง
ตาเจีย
เห็นไหมเราเริ่มได้แล้ว ทีนี้เราชื่อจะให้เด็กๆ ทั้งแนะนำตัวและบอกว่าฉันชอบวอเจี้ยว แล้วชื่อเด็กๆนะ ต่อไปวอสีฮวนต้าเซี่ยงเลยนะ อ่ะ เริ่มนะ ไปพร้อมเราชื่ออย่างช้าๆหนึ่งสองสามเริ่ม
ดูดูดูคุณ
我叫
วอเจี้ยว
บอเจียว
พู่ อ่ะ เอาเป็นว่าเด็กๆชื่อชื่อชมพู่หมดเลย ง่าย ๆ เลย อ่ะชื่อชมพู่เราชื่อ วอเจ้าชมพู่ไปก่อนนะอ่ะหนึ่งสองสามเริ่ม
我
วอเจ้า
เรียกว่าหม
บอชมพู่
เจียวชมพู่
วอเจ้าชมพู่ต่อไป วอสีฮวนลูกหนึ่งสองสาม วอ สีฮวน
บอสีฮวน
สีฮวนตาเชี่ยง
ตาเจียง
ตาเชี่ยงตาเชี่ยง
ตาเจียง
น่าเห็นไหมโอเคเก่งมากเด็กๆทำได้แล้วใช่แล้วตาเชี่ยงอ่ะปรบมือให้ตัวเองหนึ่งที
บอสี
โอเคเก่งมากเก่งมาก ยังไม่ต้องนั่งนะ
เอายังไม่ต้องนั่ง
ยังไม่ต้องนั่ง อันนี้เราคือจะให้เต้นเป็นรางวัลสำหรับเด็กเก่งนะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มพร้อมกันเพลงประจำตัวเราลืมหรือยัง
เจียง
เออ เป็นอันนี้อันนี้เป็นการรีแลกซ์เป็นการผ่อนคลายนะลูก
เป็นสวยๆนะคะ
ขอแรงๆเลย ขอแรงๆเลยนะอ่ะเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเปิด
ลูกรอสักครู่นะ
บอสี คุณครูยังไม่เปิดเลย
แล้วมาแล้วอ่ะเพลงประจำตัวเรา พร้อมกัน หนึ่งสองสามเริ่มยืน
头肩膀膝盖脚膝盖脚，头肩膀膝盖脚膝盖脚，眼睛耳朵嘴和鼻子，头肩膀膝盖脚膝盖脚。
ทำตาม
头肩膀膝盖脚膝盖脚，头肩膀膝盖脚膝盖脚，眼睛耳朵嘴和鼻子，头肩膀膝盖脚膝盖脚。
ไม่เห็นเต้นแรงเลยอ่ะ เราชื่อขออีกหนึ่งรอบ ให้แรงกว่านี้ ขอแรงกว่านี้อีกนะโอเคไหมลูกรู้สึกว่าอ๋อยังไม่แรงเลยเด็กๆยังไม่เหนื่อย พร้อม
อ่ะพอ
นะพร้อม อ่า พร้อมนะ มาแล้ว หนึ่งสองสามเริ่ม
头肩膀膝盖脚，膝盖脚，头肩膀膝盖脚，膝盖脚，眼睛耳朵嘴和鼻子，头肩膀膝盖脚，膝盖脚。头肩膀膝盖脚，膝盖脚，头肩膀膝盖脚，膝盖脚，眼睛耳朵嘴和鼻子，头肩膀膝盖脚，膝盖脚。
เยี่ยมมาก โอ้โห เก่งมากรอบนี้คือเต้นแรงกันทุกคนเลยสุดยอดปรบมือให้ตัวเองไปเลยสามที เก่งมากเก่งมากเยี่ยมมากเลยทำไมอนุบาลหนึ่งปีนี้โอ้โห สุดยอดเก่ง
อนุบาลอนุบาลอนุบาล
นะ อ่ะ ใช่ อนุบาลหนึ่งเนาะอ่ะต่อไปเราชื่อจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์วันนี้เราชื่อพาไปเยอะมากเด็กๆชิงจั่วลูกนั่งลงได้เดี๋ยวจะเหนื่อยก่อนอ่ะชิงจั่ว ชิงจั่วนั่งลงเยี่ยมมากเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์
ชิม
ใช่ชิงจั่วไว้ก่อน
สวัสดีทุกคน
เดี๋ยวจะพาไปสวนสัตว์ เมื่อกี้
นี่จะทำ
เราชอบช้างแล้วเนาะ วันนี้เราถึงจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์ต่ออ่ะนั่งลงลูกชิงจั่วลูกโอเค ไปไปเที่ยวสวนสัตว์กัน
วันนี้อากาศดี เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ รถไฟบอกไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O ทางในฟาร์มเห็นฝูงเป็ด
ไม่ฟังไม่
E I E I O ตรงนี้ก็กาบกาบตรง
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรลูกใครตอบเราชื่อได้ตัวนี้คือตัวอะไร เป็ด
สีเหลือง
โอเคอ่ะปิดไมค์เราชื่อจะสอนพูดเป็ดอีกหนึ่งคำเพราะว่าคำนี้ง่ายมากแล้วจำได้ง่ายแน่นอนอ่ะปิดไมค์นะ เป็ดภาษาจีนเขาจะพูดว่าฟังดีๆนะเป็ดภาษาจีนจะพูดว่า ยา ยา ยา
ยา
ยา อ่าเก่งมาก ยาคือเป็ด ถ้าเราชอบเป็ด เราก็แค่เปลี่ยนจากต้าเสี่ยงเป็นยา วอสีฮวนยา อันนี้ก็คือเปลี่ยนแล้ว แต่ว่าเอาเป็นต้าเชี่ยงก่อน เด็กๆจะได้จำได้ไม่ลืมนะ อ่ะ เป็ดก็คือยาใช่ไหมลูก ไปเที่ยวต่อ
นั้นก็กาบกาบนี่ก็กาบนู่นก็กาบทุกทุกที่ก็กาบกาบรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงม้า E I E I O ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกทุกที่ก็ฮีฮีรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงวัว E I E I O ตรงนี้ก็มอมอตรงนั้นก็มอมอนี่ก็มอนั่นก็มอทุกทุกที่ก็มอมอรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงหมู
โอเค คำนี้เราซื้อหยุดเพราะว่าพูดง่าย
หมู
เด็กๆทำปากจู
หมูน้องไม่นี้
ทำปากจู แล้วพูดว่า จู จู จู
พูดดิ
จู อ่า จูแปลว่าหมู เราซื้อให้คำสั้นๆก่อน อย่างเช่น ยาเป็ด จูหมู อ่ะ พูดตาม พูดตามเราซื้อนะ
อาเป็ด
ยาเป็นจู
อ่ะ พูดตามเราซื้อ เราซื้อปิดสวนสัตว์ก่อน ยาเป็ด
ยาเป็ด
อาเป็ด
จูหมู
หมูหมู
อ่ะ จู
บ้าน
หมู
อ่ะ ยาเป็ด จู
ยา
ยา
หมู ยาเป็ด จูหมู แล้วช้างล่ะ ช้างต้าอะไรลูก ช้างต้า ต้าอะไร
เที่ยง
ต้าเชี่ยง เห็นไหม พอ พอเด็กๆมีท่าทางแล้วจะจำได้ใช่ไหมลูก ต้าเชี่ยง อ่ะ วันนี้เราชื่อจะพาไปแค่ ไปดูแค่ต้าเชี่ยง ดูแค่จู ดูแค่อะไรอีก
ดูแค่ดู
ยา นะใช่ไหมดูแค่สามอย่างก่อนเพราะว่าเป็นคำสั้นๆง่ายๆเด็กๆจำได้อ่ะลืมหรือยังการแนะนำตัวของเราลืมหรือยัง พร้อมนะเดี๋ยวให้แนะนำตัวนะหวอเจี้ยวแล้วบอกชื่อเด็กๆเสร็จแล้วก็บอกว่าหวอสีฮวนตาเชียงอันนี้เป็นการแนะนำตัวพร้อมนะพร้อมจะยืนหรือจะนั่งโอ้เราซื้อว่ายืนดีกว่า
อายุ
เด็กๆยืนเด็กๆยืน ยืนเป็นการเตรียมพร้อม ยืนใครไม่ยืนใครไม่ยืนเห็นนะใครไม่ยืน อ่ะ โอเคพร้อมนะ เริ่มจากฉันชื่อหวอเจี้ยวนะลูกเสร็จแล้วก็ฉันชอบต้าเซี่ยงนะพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเริ่ม หวอเจี้ยว
วอเจี้ยว
อ่าแล้วบอกชื่อตัวเองพูดชื่อตัวเองเลยลูก
ไออุ่น วอเจี้ยวไออุ่น
โอเคอ่ะหวอเจียว
อยาก
อ่าอ่า ต่อไป ฉันชอบ
อยากให้เออ
เยี่ยมอ่ะทีนี้หวอสีฮวนต้าเชียงนะลูกนะหนึ่งสองสามเริ่ม วอ
วอพูดสิลูก
สีฮวน สีฮวนเอาใหม่ยังไม่สีฮวนเลยเอาใหม่ วอ
วอ
สีฮวน
วน
ต้าเชียง
ต้า
อ่ะทีนี้พูดอย่างรวดเร็วพูดอย่างพูดอย่างรวดเร็วนะหนึ่งสองสามเริ่ม วอ
วอ
สีนวล
วอสีหวน
ต้าเชียง
ต้าเจี้ยง
大象。
ต้าเชียงเนี่ยเห็นไหมได้แล้วฉันชอบช้างเห็นไหมได้แล้วทีนี้เด็กๆยืนพูดโดยไม่ต้องทำท่า ลองพูดนะวอสีฮวนต้าเชียงไม่ต้องทำท่านะลูกหนึ่งสองสามพูด
วอสีหวน
วอสีฮวนต้า
เจี้ยง
大象大象。
อ่ะอีกรอบอีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสามเริ่ม
วอ วอ
วอ
วอสี
วัน
ต้า เจี้ยง
เสียง
เห็นไหมได้แล้วเก่งมากปรบมือให้ตัวเอง อ่าปรบมือให้ตัวเองเลยโอเค เด็กๆเริ่มจะพูดเป็นประโยคแล้วเราชื่อจะสอนเด็กๆพูดเป็นประโยค ทุกครั้งนะคะเวลาที่เราเริ่มเรียนเริ่มจากคำศัพท์เสร็จแล้วก็เพิ่มเป็นประโยคเด็กๆจะได้พูดได้เนาะไม่ได้แค่พูดแค่คำศัพท์ได้อย่างเดียวเราพูดเป็นประโยคได้ด้วยใช่ไหมคะ โอเคเนาะอ่ะ เดี๋ยว ก่อนเราชื่อจะจะให้เด็กๆไปพัก
ชอบกับห้าชิ้น
เดี๋ยวก่อนที่จะให้เด็กๆไปเรียนคอมเนาะมาอีกเพลงหนึ่งก่อนไปเนาะขอแรงๆเลยอีกเพลงหนึ่งก่อนไปพร้อมนะ
อ่ะ ต่อไปยืนขึ้นก่อนยืนขึ้น
พร้อมนะ อ่าขอเพลงหนึ่งก่อนไป เร็วๆแรงๆถ้าเต้นไม่แรงไม่ได้เรียนคอม อ่ะพร้อมหนึ่งสองสามเริ่ม
头肩膀膝盖脚膝盖脚，头肩膀膝盖脚膝盖脚，眼睛耳朵嘴和鼻子，头肩膀膝盖脚膝盖脚。头肩膀膝盖脚膝盖脚，头肩膀膝盖脚膝盖脚，眼睛耳朵嘴和鼻子，头肩膀膝盖脚膝盖脚。
จบแล้วเก่งมากโอ้โห วันนี้เด็กๆอนุบาลหนึ่งนะคะเก่งมากเลยแล้วก็เริ่มจำคำศัพท์ได้เริ่มพูดได้แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนภาษาจีนกันในครั้งต่อไปนะลูกนะโอเคไหมคะสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวชื่อต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะลูกเนาะวันนี้สนุกไหมลูกสนุกไหมคะชอบไหมอ่ะถ้าสนุกให้ยกมือขึ้น อ่าอย่าเพิ่งร้องไห้นะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เซียเซียเหล่าซื้อก่อนเร็วเซียเซียเหล่า